เห็นยังคะ
เขาเรียกเย็น
สวัสดีค่ะ
เราคงพูดดีเลย
โอ้โห คุณครูตี คุณครูตี
อ๋อ คุณครู
พี่แตน
เป่าให้น้องเพชร โอ้โห ตีคุณครูเหรอคะ
ต่อไว้ผมนะครับบน เอามือมานี่
ค่ะ
เอามือมานี่
นี่แน่
นี่แน่
เจ็บค่ะ
แม่จะแต่หนีเลย
โอ้ ขอโทษแม่ยายแตนนะนี่
ขอโทษค่ะยายแตน
เออ
โทษแม่หนูยี่เลย
โอ้ ขอโทษแม่ เออ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ น้องเพชร น้องเพชรเต้นเพลงนี้ให้ยายฟังหน่อย เพชรจ๋า
เอาขอแม่พี่แตนก่อน
ฮะ
ขอโทษแม่เพชร ยายแตนก่อน
ขอโทษยายแตนเหรอ
ยายแตน
ขอโทษว่าไง
ขอโทษก่อน
ขอโทษว่าไง
ขอโทษก่อน
ขอโทษค่ะ
นี่ดีจุกเจ็บนี่ นี่ นี่ เพื่อนมาแต่ทำไม ทำแม่ทำไม ขอโทษยายแตนเลย
เอาทำแม่ทำไมแล้วขอแตนทำไม
สรุปแล้วค่อยได้ทั้งขึ้นทั้งล่อง
มา คุณครูตี มาเลย เอามือมา
ขอโทษค่ะ
ขอโทษ
ไม่ตั้งใจ
อ๋อ เออ ขอโทษยัง
ทำสิ ทำสิลูก ทำสิ หนูทำสิ
แม่
แตนก่อน
ขอโทษค่ะ ขอโทษ
คนนั้นยังไม่ขอโทษเลย
ข่อยซื้อ 51 เออ มันซุยกันไปกันมานี่แล้ว
พลอย น้อง
ข่อยก็ซื้อ 71
อะไรลูก 32
รถคันนี้ล่ะมันหม้อน้ำแตกมื้อนั้น ขี่ไปก็เลย เอ้า ซื้อเลขกันนะ 71 อะนะ
เป็นไหม
61 โอ้ย พอเขาเจ้าว่าซื้อรถเนาะ
เดี๋ยวมันจะชน
ถ้าว่าเป็นทะแม่งทะแม่งอยู่นี่ก็ยังสิซื้ออยู่
นี่ไง อันนี้ขึ้น อันนี้ขึ้น โอเค นี่ไง I love you
อะ อะไรล่ะ
สอนทำ I love you
เด้อ ตะกี้เฮ็ดบ่เป็นนี่ เพิ่นเฮ็ดเป็นนี่ เพิ่นว่า เฮ็ดแต่นี่ เฮ็ดเป็น
มันจะชนรถ
โอ้ ที่เพชรเป็นคนโชคดีงวดนี้ ใครที่ติดตามเมื่อวานนี้ ไลฟ์สดเมื่อวานนี้เองนะคะ
ค่ะ
ถูกหวยกับไอ้ทิศ
โอ้
ขอบคุณนะคะ
นิ้วสอง
พี่แอนขึ้นดึก อ๋อ
อ่ะ น้องเพชรทำมือก่อน สองนิ้วก่อน
สองนิ้ว อ่ะ เออ แล้วเพชร แล้วพี่พลอยได้แล้ว
พี่พลอยมาข้างแม่
ไม่เป็นไรค่ะ ถูกเท่าไหร่ก็ได้ ขอให้โชคดีค่ะ คนที่ถูกหวยถือว่าโชคดี <laughs> มีอะไรนั่งอยู่หลัง <laughs> อะไรนั่งอยู่บน อาบีโบปาบีโบ
ไม่มีใครมาถ่ายรูปกับแม่เลย
พี่พลอย โอ้ น้องเพชรจ๋า
เดินทาง
อย่าไปชนรถ
เฮ้ย ดูเวลาจะเดินขึ้นเลย
โอ้คุณทัศพรทัศพร
ว้าย
ฝากอ๋อคำ ขอให้ท่านโชคดีค่ะ อ๋อแต่
แม่
ถ้ามันเจอฝนถ้าเขามาส่งบางทีมันไม่ได้เข้าไว้ในบ้าน
ไม่เปียกอ๋อนิดหน่อย
มันเปียก
นิดนึง
ไปส่งยายหนูดีกว่า
หนูยืนมาให้แม่ก่อนมันยืนครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
กินส่งที่ซัมซุงค่ะ
แม่